เฮ้ยถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว อ่ะโซ่กล้องนะโซ่กล้องนะ
เฮ้ย
นี่เยี่ยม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 
ไปนะ ไปนะ
พี่น้องเลยปลาพี่น้องปลาดุกปลาดุก นี่
ใส่ปลาแบบแบบนี้
บ่ห้อยสิคืนน่ะเด้
หอยแบบได้
เด้ก็ใส่นี่นะ
ก็ใส่มันสิใส่ได้
เสียกออกมาดูเสียกตรงนั้นมันออก
บักสู
สบายดีทุกคน มื้อนี้เฮาพาหลานมาใส่ เบ็ด ใส่เบ็ดปลากลางเว็น เฮาเบิ่งกันเนาะว่าสิได้ส่ำใด ตอนนี้เฮากำลังมาใส่อยู่แถวทุ่งนาบ้านเฮานี่แหละ ใส่ทุ่งนาเฮาเองเนาะ ปลาหลายๆพี่น้องเอ้ยปีนี้นะ ไร่นี่ก็มีปลาหลายนี่ไร่นี่ แต่ว่าไร่นี่น้ำมันใสมันบ่อยากเห็นเออมันบ่อยากอยู่ ส่วนหลายปลามันอยู่น้ำแบบน้ำขุ่นๆน้ำลึก เดี๋ยวจักหน่อยเรามาเบิ่งนำกันโอเคทุกคนเราใส่เหยื่อก่อนเนาะ ที่ทุกคนใส่แล้ว
หัวตีน
กำลังห้อยเหยื่อ เหยื่อก็จะมีนี่นะ ไทยนี่ก็มักถืออยู่บ่
ทึกให้ละต้องใส่กับบัตเตอร์ได้ปลาดุก
เออ เออ
ไปเลยที่
ล่ออันบ่เนี่ย ล่อปลาบ่เนี่ยเสียงตุบๆโอเคทุกคนใส่บ่นี่อีก เป็นบ่
เป็น
ตีออก ลงปักมือได้
แบบค่ะ กำลัง
มันยาน
โอ้ต่อไป
ผูกป้าป่าหลายๆ เชียงมะดองแต่น้ำเลิกผูก สุดท้ายมันอยู่บนเขาเป็นบ่ได้มีผมอยู่ให้นะ
อืม
ห้อยยาวๆแบบนี้มันจังได้
อืม
ปลาจังกินดีมันบ่
เลย
โอเคใส่พี่น้อง นี่ ลงมองนี่เลย วิธีล่อปลาล่อให้ปลามาต้องดีดน้ำเด้อไผใส่เบ็ดอยากมาโอเคเฮาสิใส่ในนี่เนาะทุกคนใส่ในหนองหนองโคตรลึกเลยเบิ่งคือน้อยๆแต่ความมันลึกเกินท่วมฮอดหัว ห้อยเกียร์ห้อยเกียร์
อืม
เอาใส่ได้สามหลังแล้วเนาะ ใส่แล้วแล้วกลับคืนไปยามเนาะ
ถ้ามีจักหลังบ่
สิบสอง
บ่
สิบสามหลัง นี่ใส่วันนี้ เสียบลงไปโลด
จะยัง
คือเลิกแต่ ผู้
อืม
ตั้งขึ้นก็ได้ตั้งขึ้น เออ อืมพอ นี่สูตรมานปลา นี่ใส่น้องนี่อีกเนาะ น้องนี่กับปลาหลายเลย นี่มันกว้าง ใส่บอนนี่อีกหลังหนึ่ง เซฟ
เอาก่อน
มือเซฟมือล่าได้นี่ ลงไปโลด ซื้อย่อเข้าแหละเข้าฮักแล้วนะ เออยกเข้าขึ้นให้มันฮักแล้วเข้านะ
ใช่
เดี๋ยวตัวจะย่อลงแล้วนี่บอตัวนี้เออ
เดิน
เออ นี่ หอยอีก เจ้าก็ถือเจ้าใครอยู่เทิงปุ่นเนาะ ตัวอยู่ไกลนะ ให้น่ะคือดองดีแต่มี เจ้าว่ามันหลายจังให้เนาะไปใส่เบิ่ง เออลงมานี่ละ เออ
อืม
มันบวมอ่ะปูด ดองเลยได้ทางนั้น อืม
ต้นมาอันนั้นอย่างนั้น
ให้ได้เสียงมันดองอยู่ในซ้ำบ่แม่นให้นี่บ่ คือบ่ใส่บ่มันดองมีได้มีบอนดอง
อืมอืม
นี่ให้นี่นี่ใส่บ่นี้รู้จักบาทนี่
ผมมีนะผมเคยใส่แล้วตอน
เนาะ ใส่เฮิงบ่ได้
ตั้งเข้ามา
แต่ขึ้น
ต้องมาลบกะ
โอ้ยเบียร์อัน ลังลังเดียวหั่นเด้ ใส่
โอ้ยลายหลังเลย
เจ้ามาสิ โอ้แท้นี่ก็ข้าวงามเนาะ ข้าวงามงามพี่เนาะ นี่เขาดำหลังเขาใส่ปุ๋ยเนาะ น้ำใสใส่ปุ๋ย อืมตก งามบ่พี่น้องน้ำลายเนาะ เออน้ำลายเฉพาะมันจะเขียว
มันแม่นเขียวว่าคนทางเรา
อืม
น้ำขาว
ใส่หลายหลังดูให้นี่จักสามสี่หลังนี่ใส่ดูใส่เรียงเรียงไปเลยนี่นี่ใส่บ่นี้นี่
ใส่น้ำใส่มันกับบ่เห็นชื่อ
อืม
ใส่กับหอมเลย อืมฮึอืมฮึ
มีแต่เสียงปลาดอง
ตัดตัด บ่ซอดบ่ซอด
เสร็จยัง เด็ดมาแล้วมาแล้ว ผู้เชียงมาบุ้ยบุ้ยมาเลย อันนี้มานี่ได้มี นี่ ดองนี่นี่
ดองหอดบ่
อืม เสียบลง อืม
อืม
เอาจำดินเลยบะ
มา
อันเจ็ดเอารถยาเขาแบบไหนยานกเขา
สิได้ออกนะ
เอามันจังเบิกของ ใส่เบ็ดน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ หาเช้ากินค่ำหาค่ำกินเช้า หามื้อนี้กินมื้อนี้ นี่เสียบลงไป วิธีใส่ วิธีใส่ให้หมานปลาต้องใส่จำดิน แม่นบ่มี
จ้ะ
<laughs> ผู้เชี่ยวชาญบอกว่าให้ใส่จำดินมันปลาจังกิน คันบ่ใส่จำแล้วปลาบ่กิน ลองมองบนนี้อีกพี่น้อง เอาให้นี่ก็มีเห็นบ่
จับ
นี่ลองน้องนี้ ลงไป อ้าวตัวใหญ่เลยมี ตัวใหญ่ๆมีไงนี่ นี่ให้เลยพี่น้องเสียงปลาดองแห้งๆนี่ให้นี่แหละ
อืม
บนนี้แล้วนี่ให้นี่แล้วบนนี้แหละ
นี่มาใส่เลย
พี่ให้พี่
อืมนี่จ้ะ เอาเอา
ได้ได้ถึกแล้ว ใช่นี่พี่น้องให้นี่กับปลาลายได้ยินเสียงดอง ปลาเจ้าขาวงามเลย ผู้เชี่ยวชาญในการเสียบ
อืม เดี๋ยวนี่นี่นี่
ถึกมือนี่มี
ก็สะอ่อนกันอย่างนี้
มันบืนมันบ่ เสียบไปเลยใส่ยาวก็ได้บ่คันคันบ่อยากตัดกะ
ฮะ
มันบ่กินบ่
กินแต่มันน่ากิน
เออคันมันยาวหั่นเด้ คือเรียกว่ามันเห็นคำใหญ่มันแฮงอยาก
ฮะฮะ อืม ไป
เอ้าคือทิ่มมาลง
เห็นว่า มันดี เออก็ตัวใหญ่ๆกินเดียนเฮา บัดเอามาใส่ตัวนี้นะตัวนี้นะ
เจ้าบ่ต้องห้อยใส่ซื่มดอกต้องห้อยครึ่งบอนตอนมัน บ่ต้องเสียบเชิงก้นมันก็ได้คันเสียบเชิงก้นแล้วมันสิไหล เสียบแบบบ่ฮอดบ่ฮอดก้นมันก็ได้ เสียบมันก็เสียบมือเนาะมันมืน นี่เอามือยองหญ้านี่เออ ตอนตะกี้ใส่ต้องซับแล้วก็เสียอันเอือบขี้เถ้าก่อนได้หมีมันจังซา ยองยองใส่ขี้เถ้าสุบใส่ขี้เถ้าแล้วจัง จังเอาไปใส่
อันมือ
นี่เอาลงมานี่
ให้นี่ละมันเคยมีปลาของไง
อืม
หน้าหน้าตัวผู้ได้ โคตรเห็น ว่า
หน้าตัวเสหน้าแต่แถวอันนะ
อืมมันเป็นของฮะ เออ ของอะเด้ของนี่หน่อยนี่มันถามตอนจะมา
คลองในไหนา ทางกอไปบ้านฮะ
อืมนั่นถ้าไม่หันว่าแมนอยู่หน้าถาม
คือมีปลาผามันมันมันมาแต่เส
ออกมาแต่วัด
เออมันออกแต่วัด
ไป
โอเคพี่น้องแล้วแหละสบายดีพี่น้องได้เวลาไปยามแล้วบัดนี้ ไปยามเบ็ดกันพี่น้อง ตัวนี้ยังเนาะ อาสิมาเบิ่งว่าสิถือบ่ว่าสิได้บ่ เดี๋ยวๆว้ายถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว อ่ะโซ่กล้องไหนโซ่กล้องไหน
เฮ้ย
นี่เยี่ยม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 
ไปแล้ว ไปแล้ว
ติดกับดักถือใจเบิ่งดูฮะ
ถั่ว
ป้าลงเหลือกเลยเนาะ
อืมอืม
อืม มานมานพี่น้องได้ตัวหนึ่งแล้ว พาหลานมาใส่ผูกให้นักกระถือกันได้ ไปยานทางหุ่นเนาะมาเนาะ หรือว่ากลับคืนทางนี้บ่หรือไปทางน้องสา
ฮะฮะ ก็อืมบอกว่ายัง
ไปทางน้องสาบ่
อืม
โอเคโอเค ลุ้นกันพี่น้องฮะก็ได้ตัวหนึ่งไปกันต่อพี่น้อง รุ่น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  ให้ได้ได้เฮาใส่ให้นี่บ่ใส่บ่
อืมบริษัท
รุ่นรุ่นรุ่น คือบ่เห็นดองคือสิบ่มีไปจัก คันมีมันดองแล้ว
มา
บ่มี
เอ็ดได้
ย่องดู หมดบ่
โอ้
อ้าหมด พี่น้องเอ้ยบ่ถือซ้ำมันหมดก่อน มันกินก่อนพี่น้องหมด หรือว่า ปลาซิวจักแหบเนาะ
ฮะเพลง
ปลาเข็งบ่
อ่ะแหบเปิด
มันบ่กินเนาะ
คันปลาคอมันแหบมันได้แหบกินเลย
มัน อืม ต้องเสียบแน่นๆมันจังบ่แหบหมด มันจังกลืนลงแบบตัวเฮาได้นะ โอเค อืม
อืม
ล้างนี่ก็เงียบ เบิดพัดว่า มีแต่ตัวหมด โอเคใส่อีก ช่วงนี้กินเหยื่อดีแต่บ่ติดเนาะ เป็นน้ำเฮาอันนั้นบ่จักเฮาห้อยบ่แน่น ห้อยบ่แน่นแล้วมันบ่อยากติดกับมันมีแต่แหบไปเลย ขอให้ติดกับแน่นๆหน่อยเด้อ ผู้ทางน่ะถึกแหละ มีแต่เสียงดอง
เบ็ดเฮาคันเฮาอ่อนโพด
อืม เสียบบ่ดินอ่อนจากก็สิเสียบได้แข็งหักน่ะ
อืมบ่หัก
อืม โอเค เงียบกิ๊บบ่มี ไส
เมื่อกี้เมื่อกี้
ยองดู
ปลาแหบ
บ่ คันมันมีมันติ้งนะ
มันแหบ
อืมยังเออมันแหบเดี๋ยวนี้ ตัวนี้เด้ หมดตัวนี้ หมดบ่ ใส่อีก ลุ้นกัน ว่ามันจะอยู่บ่ พี่น้องได้ปลาพี่น้องปลาดุกปลาดุก นี่ เบิ่งดูตัวน่ะ ใช้ตัวน่ะ
เอาใส่ละ
ได้สามตัวแล้วพี่น้องกลางคืนมันกินพี่น้อง
โอ้ย
ต้องมาตอดมือเด้อ หักเงียงมันก่อน อ๋อ ทางไหนแห่งหลายเนาะ เป็นหักเงียงบ่
อืม
คือบ่หัก มันจะบ่ตอดบ่
บ่ อืม
เออซะซะ เกาะไว้
โอ้ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออไปซะ
ปลาหยัง